สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามารีวิว บ้านสวยพร้อมอยู่โซนลำลูกกา ใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีคูคตหลังนี้เลยนะคะ นี่เลยให้ดูความสวยงามของห้องครัวก่อนเลย มีความเป็นมินิมอลน่ารักผสมโมเดิร์นกันไปเลยนะคะอ่ะไปชมนอกบ้านกันต่อเลยค่ะ หลังนี้เลยนะคะนี่เลยหมู่บ้านฉัตรณรงค์วิลล่า3ลำลูกกานะคะ หลังนี้คือใครที่อยากได้รถบ้านใกล้รถไฟฟ้านะคะ ใกล้รถไฟฟ้าสถานีคูคตก็แนะนำหลังนี้ได้เลยนะ นี่เลยเป็นหลังสีขาวหลังนี้นะเดี๋ยวให้ชมก่อนเลย ถนนฝั่งด้านนี้นะคะ ออกไปทางคลอง3รังสิตนครนายกได้เลยนะคะ ถนนเส้นใหญ่นะคะ หรือทางนี้นะคะออกไปรถไฟฟ้า BTS สถานีคูคตได้เลยนะคะ ตรงนี้ออกไปเส้นวัดสายไหมก็ได้นะคะ สามารถเข้าออกได้สองทิศทางเลยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเข้าออกได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่เลย หลังนี้เลยนะคะ หมู่บ้านฉัตรณรงค์วิลล่า3ลำลูกกาค่ะ ใกล้รถไฟฟ้าสถานี BTS คูคตเนาะ แล้วก็ตรงข้ามตรงนี้จะเป็นวัดสายไหมนะคะ ตรงข้ามกันเป็นวัดสายไหม ไปชมภายในตัวบ้านกัน เริ่มต้นตั้งแต่ประตูรั้วตรงนี้เลยนะคะ ประตูรั้วตรงนี้เราทำให้ใหม่นะ ตีประตูตีโครงเหล็กขึ้นมาให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะให้ชมบ้านเลขที่ก่อนมันจะไม่เอ่ยนะ ให้ชมบ้านเลขที่เอง เข้ามาในตัวบ้านนะคะ เข้ามาในตัวบ้านตรงนี้นะคะ เราปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดเลย เราปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดเลยตั้งแต่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยปิดกั้นความเป็นส่วนตัวให้ หลังคาเป็นหลังคาแบบเมทัลชีทกันความร้อนให้นะคะ หลังคาเป็นแบบกันความร้อนให้ติดไฟให้เรียบร้อยนะคะ เป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยทั้งหลังเลยนะคะไปชมภายในตัวบ้านกันนะคะ มีหน้าต่างนะคะ บานประตูเป็นประตูแบบไม้ ภายในตัวบ้านนะคะนี่เลย ขนาดพื้นที่ของหลังนี้คือ 16 ตารางวา 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำห้องโถงตรงนี้ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ ห้องโถงตรงนี้มีพื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆเลยนะคะ16 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเราทำขึ้นมาใหม่ ตรงนี้เราทำขึ้นมาใหม่เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ น่ารักน่ารัก มุมกาแฟยามเช้าเป็นคาเฟ่มินิคาเฟ่ภายในตัวบ้านของเราได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทางขึ้นชั้น 2 ค่ะ ไปชมห้องครัวกันก่อนเลย ตรงนี้นะคะเป็นโซนห้องครัว ตรงนี้สามารถวางเครื่องซักผ้าได้เลยนะคะ มีท่อน้ำทิ้งให้เรียบร้อย วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็ของเรามีเครื่องระบายอากาศให้นะคะ มีเครื่องระบายอากาศให้มีพัดลมระบายอากาศให้นะคะ ก็มีช่องแสงให้ด้วยนะคะ ห้องครัวไม่มืดนะคะ เป็นครัวระบบเปิดนะคะ ไม่มืดนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบมินิมอลมากๆเลยนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบมินิมอลนะคะ ปูกระเบื้องให้จัดเต็มแบบนี้ให้เลยนะคะ ปูกระเบื้องให้หมดเลยทั้งหลังนะคะ ปูกระเบื้องให้หมดแล้วนะคะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะนี่เลย สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ shower ชักโครกอ่างล้างหน้ากระจกและปูกระเบื้องให้เต็มค่ะ ต่อไปชมชั้นบนกันต่อเลยค่ะ นี่เลย สนใจนะคะรีบทักมานะ หลังนี้คือใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีคูคตไม่เกิน 5 นาทีก็ถึงรถไฟฟ้า ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงรถไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่เลย ห้องนอนห้องแรกหันไปทางด้านหลังของตัวบ้านนะ จะบอกว่าหลังนี้หลังบ้านนะคะ ไม่ชนนะคะ หลังบ้านดูโปร่งโล่งมากๆเลยนะคะ หลังบ้านดีมากๆเลยนะคะห้องนอนห้องแรกก็ค่อนข้างจะกว้างนะไม่เล็กนะคะมาชมห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำชั้น2จะบอกว่าเราเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะคะ แถมมี rain shower ให้ด้วย เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยมี rain shower ให้ด้วยเคาน์เตอร์ ชักโครกอ่างล้างหน้านะคะ กระจกแล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่นะคะ นี่ของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องนอนห้องสุดท้ายห้องนอนห้องแรก หันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน หันไปทางด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนอนกว้างมากนะคะ แล้วก็มีระเบียงให้ด้วย มีระเบียงให้นะคะ ห้องนอนมีระเบียงออกไปด้านหน้าได้นะคะ นี่เลย หันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน หลังคาเราปูให้ใหม่นะ หลังคาเราเปลี่ยนใหม่เป็นหลังคาแบบเมทัลชีทให้ กันความร้อนให้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าสนใจรีบทักหานัดเลยนะ หมู่บ้านฉัตรณรงค์วิลล่า3ลำลูกกาคลอง3ค่ะ นี่เลยตรงนี้เราทำขึ้นมาให้ใหม่นะ ตรงนี้เราตีโค้งขึ้นมาให้ใหม่นะคะ กว้างมากๆเลยสนใจรีบทักหานัดนะคะ ขอคนที่มีฐานเงินเดือนตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ 18,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้วนะคะ ฟรีโอน ฟรีจดจำนอง แล้วบริการยื่นขอสินเชื่อให้ด้วยค่ะ สนใจรีบทักมานะคะ หมู่บ้านฉัตรณรงค์วิลล่า3ลำลูกกาคลอง3ค่ะ